สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเร่งขยายถนนสาย สองสองหก ช่วงจักราชถึงห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นถนนสี่เลนยกระดับถนนปลอดภัยหนุนเศรษฐกิจยั่งยืนเชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดอีสานสู่สปป.ลาวเวียดนามคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดแล้วเสร็จเมษายนปีหน้าเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายสลาวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่าตามที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมทางหลวงขับเคลื่อนพัฒนาโครงข่ายทางหลวงเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาทางหลวงเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมให้เร่งดำเนินโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข สองสองหก สายอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจักราชอำเภอห้วยแถลงในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นสี่ช่องจราจรยกระดับความปลอดภัยแก้ไขปัญหาการจราจรรองรับการเชื่อมโยงการเดินทางของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและประเทศเวียดนามสนับสนุนการค้าการท่องเที่ยวสู่การพัฒนาเศรษฐกิจยั่งยืนตามนโยบายของรัฐบาลโดยที่ผ่านมานะครับกรมทางหลวงได้ขยายถนนสายดังกล่าวจากอำเภอเมืองนครราชสีมาไปยังอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นสี่ช่องจราจรแล้วเสร็จระยะทาง เก้าสิบสี่จุดหก กิโลเมตรซึ่งขณะนี้คงเหลือเพียงช่วงอำเภอจักราชถึงอำเภอห้วยแถลงประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรหากก่อสร้างแล้วเสร็จจะทำให้ทางหลวงสายดังกล่าวมีขนาดสี่ช่องจราจรตลอดเส้นทางจากแยกหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมาไปยังแยกกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงผลักดันโครงการดังกล่าวให้ก่อสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกรมทางหลวงโดยสำนักทางหลวงที่หนึ่งจึงเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างทางหลวงสายดังกล่าวโดยขยายจากสองช่องจราจรเป็นมาตรฐานทางชั้นพิเศษสี่ช่องจราจรระยะทางยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรโดยมีจุดกลับรถ สิบสอง จุดรวมทั้งงานก่อสร้างสะพานคอนกรีต สาม แห่งพร้อมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างตลอดเส้นทางโดยใช้งบประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ถนนทางหลวงหมายเลข สองสองหก สายหัวทะเลถึงวารินชำราบเป็นทางหลวงสายสำคัญที่ผ่านตัวเมืองในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ได้แก่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีมีระยะทางทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร โดยมีเส้นทางขนานในด้านทิศเหนือไปกับทางหลวงหมายเลข สองสี่ สายต่างระดับ สีคิ้วถึงอุบลราชธานี หากโครงการก่อสร้างดังกล่าวแล้วเสร็จ จะช่วยเติมเต็มโครงข่ายคมนาคมขนส่ง รองรับเส้นทางเชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปสู่เพื่อนบ้าน อีกทั้งยังช่วยเสริมศักยภาพด้านการลงทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง นี่ก็เป็นข่าวการพัฒนาในพื้นที่ของต่างจังหวัด ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายโครงการแล้วเสร็จ หลายโครงการกำลังก่อสร้าง และอีกหลายโครงการที่กำลังจะอนุมัติก่อสร้าง เพื่อสร้างความเจริญ ส่งเสริมเศรษฐกิจการค้า ยกระดับความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณข่าวจากประชาสัมพันธ์ของกรมทางหลวง ถ้าชอบข่าวสารการพัฒนาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากเรา สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ